บทที่ 6088 สามารถบอกได้ว่าเมื่อฮาวเวิร์ดพูดคำสุดท้าย อันฉีซานก็เกือบจะทรุดตัวลง ดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นแปลกใจและถามว่า น้องชายคนของนายบังคับให้จือมินตายเหรอ ฮาวเวิร์ดพูดอย่างหดหู่ พี่อันบอกฉันหน่อยว่าเขาสนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ ทำไมจะไม่สนใจล่ะ อันฉีซานหัวเราะเยาะสองที เขาเป็นสมาชิกขององค์กรกอบกู้หมิงและเขาเชี่ยวชาญความลับมากมายขององค์กรด้วย หากนายขับไล่เขาไปสู่ทางตันเขาจะตายอย่างแน่นอนเพื่อแสดงความภักดีของเขาถึงนายใหญ่ขององค์กร ถ้าเขาไม่ตายสมาชิกครอบครัวของเขาทั้งหมดจะถูกสังหาร เวนเอ้ย ฮาวเวิร์ดกัดฟันและสาปแช่งแล้วพูดอย่างหดหู่ แล้วฉันควรทำยังไงดีองค์กรบ้านั่นจะไม่คิดว่าฉันไล่บีบเขาจนตายเหรอ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะ ฉันแค่อยากจะจับตาดูเขาและต้องการตัวพ่อค้าของโบราณคนนั้นและเอาทรัพย์สินของตระกูลของเรากลับคืนมา นั่นคือทั้งหมดจริงๆ ในเวลานี้ฮาวเวิร์ดเสียใจมากจนเกือบจะล้มลง อย่าโทษฮาวเวิร์ดที่ประสบการณ์น้อยไม่เคยเห็นโลก ในประวัติศาสตร์มันเคยเป็นแบบนี้และกว่า 300 ปีขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงได้ถูกนำไปใช้ทั่วโลก และ 200-300 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลก และยิ่งใครสามารถอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของยุคสมัยมากเท่าไหร่ บุคคลนั้นก็จะมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลมากขึ้นเท่านั้น ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมีทั้งวิกฤตและโอกาส ตระกูลรอธไชลด์เองต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงเวลานั้นเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน ทว่าเส้นทางการพัฒนาขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง ไม่เพียงแต่ใช้เวลานานกว่าของตระกูลรอธไชลด์เท่านั้น แต่ยังราบรื่นกว่าของตระกูลรอธไชลด์อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงมีทรัพย์สินมากแค่ไหน อาจจะมากกว่าตระกูลรอธไชลด์ด้วยซ้ำ ฮาวเวิร์ดยังเข้าใจด้วยว่าเดิมทีตระกูลรอธไชลด์และองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงมีข้อตกลงที่ดีต่อกัน แต่ตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนว่าคนของเขาเองได้บังคับสมาชิกองค์กรนี้ให้ตาย หากองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง รู้เรื่องนี้พวกเขาจะไม่ปล่อยมันไปอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง ท้ายที่สุดแล้วตระกูลรอธไชลด์แทบจะไม่ได้เปรียบเลย เป็นเพราะความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมากทำให้ฮาวเวิร์ดรู้สึกกังวลอย่างยิ่งโดยกลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายเล่นนอกเกมเพื่อตอบโต้ตระกูลรอธไชลด์ในอนาคต ในเวลานี้อันฉีซานจงใจถอนหายใจกล่าวว่า น้องชายคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงมากนัก สมาชิกขององค์กรนี้เป็นคนบ้ากลุ่มหนึ่ง พวกเขาเปรียบเหมือนกับหน่วยพิเศษทีมกามิกาเซ่ของญี่ปุ่นที่บินเครื่องบินบรรทุกระเบิดพุ่งเข้าชนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง สิ่งเดียวที่อยู่ในใจของพวกเขาคือความจงรักภักดีต่อจักรพรรดิ สำหรับพวกเขาการตายเพื่อจักรพรรดิถือเป็นเกียรติสูงสุด มันไม่อยู่ในสมองของคนปกติโดยสิ้นเชิง ฉันไม่สามารถที่จะอยู่ในอเมริกาได้เพราะฉันรังเกียจคนบ้าพวกนี้ฉันเลยมาจีน ไม่อย่างนั้นหากอีกฝ่ายไม่กดดัน ฉันจะทิ้งธุรกิจในตลาดสหรัฐอเมริกาที่ทำมานานหลายสิบปีได้ยังไงกัน ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้อันฉีซานก็หัวเราะกับตัวเอง ฉันแก่แล้วและกลัวตายถ้าเงินหมดฉันก็ยังสามารถหามันใหม่ได้ แต่ถ้าชีวิตของฉันหายไปฉันก็จะตายไปแล้วจริงๆ แม่งเอ้ย หัวใจของฮาวเวิร์ดจมลงกับคำพูดของอันฉีซาน แม้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลอันยังตามหลังตระกูลรอธชายมากแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลรอธชายจะทำให้อันฉีซานกลัวจนต้องออกจากสหรัฐอเมริกา จะเห็นได้ชัดว่าในสายตาของอันฉีซาน ความแข็งแกร่งขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงนั้นเกินกว่าความแข็งแกร่งของตระกูลรอธชายมาก ฮาวเวิร์ดตื่นตระหนกและในขณะเดียวกันก็รู้สึกหมดหนทางอย่างมาก บทที่ 6089 เขาไม่กล้าแม้แต่จะปรึกษาเรื่องนี้กับลูกชายเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เพราะเขารู้ดีว่าลูกๆหลานๆที่บ้านไม่เคยแก้ปัญหาใดๆเลยไม่เพียงแต่ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือที่สำคัญได้เท่านั้น แต่ยังอาจสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกด้วย จากความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับลูกๆและหลานๆของเขาถ้าตัวเองบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คงมีคนโง่เขลาบางคนที่จะตะโกนดังๆพูดซ้ำๆเกี่ยวกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง เพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากตัวเอง ดังนั้นเขาจึงสามารถพูดคุยเรื่องประเภทนี้กับอันฉีซานได้เท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วอันฉีซานก็เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงและถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของเขา ยิ่งกว่านั้นทุกคนถือได้ว่าเป็นผู้ประกอบการในโลกธุรกิจระดับโลก และความคิดและโครงสร้างของพวกเขาล้วนอยู่ในระดับเดียวกัน เขาจึงถามอย่างเคร่งครัด พี่ชายโปรดช่วยฉันวิเคราะห์ด้วยตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรดี อันฉีซานแซงทำเป็นคิดอยู่ครู่หนึ่งและแนะนำเขาว่า น้องชายอย่ากังวลเกินไปสิ่งสำคัญที่สุดของนายในตอนนี้คือการพยายามปิดกั้นข่าวให้ดีที่สุด ตราบใดที่นายไม่ให้ใครรู้ว่าการตายของเฉินจือมินมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายก็มีความเป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ใส่ใจนาย ฮาวเวิร์ดกล่าวอย่างวิตกกังวล สถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ฉันไม่รู้ว่ามีนักดับเพลิงในนิวยอร์กถูกส่งมาที่นี่กี่คนเพื่อดับไฟในที่เกิดเหตุ เมื่อไฟดับลงศพในเฮลิคอปเตอร์ก็จะเปิดเผยฉันกลัวว่าองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงจะเข้ามายุ่งเกี่ยว เมื่อพวกเขาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด ถึงเวลานั้นกระดาษก็มิอาจห่อไฟได้ อันฉีซานกล่าวว่า น้องชายฉันจะให้ไอเดียแก่นายนายสามารถฟังมันและดูว่าคุ้มค่าที่จะลงมือทำไหม ฮาวเวิร์ดรีบพูดว่า พี่ชายช่วยพูดให้ฉันฟังหน่อยสิ ฉันเต็มใจรับฟังเต็มที่ อันฉีซานกล่าวว่า น้องชายอิทธิพลของนายในนิวยอร์กนั้นแข็งแกร่งมาก จากภายนอกเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าไฟไหม้ และนักดับเพลิงก็มีโอกาสน้อยที่จะรู้เรื่องนี้จนกว่าพวกเขาจะดับไฟจนหมดและหากพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ข้างใน ฉันขอแนะนำให้นายเคลียร์ความสัมพันธ์โดยเร็ว หลังจากที่นักดับเพลิงดับไฟแล้ว อย่าปล่อยให้พวกเขาเข้าใกล้ใจกลางไฟ ส่งคนของนายเข้าไปก่อนเพื่อจัดการกับศพของเฉินจือมินและพ่อค้าวัตถุโบราณ ท้ายที่สุดแล้วผิวหนังและเนื้อหลังจากการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงจะถูกทำให้เป็นคาร์บอนและอาจไม่มีอยู่อีกต่อไปเมื่อถูกน้ำละลาย แต่กระดูกนี่สิอาจไม่หมดและตกค้างอยู่ ซึ่งยังคงยากมากแต่ตราบใดที่นายทำความสะอาดสิ่งตกค้างประเภทกระดูกได้ด้วย กรณีนี้มันก็ยากที่อีกฝ่ายจะค้นพบ ฮาวเวิร์ดถามโดยไม่รู้ตัว พี่ชายคุณคิดว่าวิธีการนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อันฉีซานกล่าวว่า ตอนนี้นายทำได้เพียงแค่เสี่ยงดวงได้เท่านั้น หากนายไม่จัดการเมื่อมีคนรู้ว่ามีคนเสียชีวิตในโรงเก็บเครื่องบิน ลักษณะของไฟไหม้จะเปลี่ยนไปทันที ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ FBI หรือองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงเมื่อพวกเขารู้ว่ามีคนเสียชีวิตในโรงเก็บเครื่องบินของบริษัทอันเจียเจเนอรัลเอวิเอชั่นของฉันพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตรวจสอบเบาะแส นอกจากนี้บริษัทการบินทั่วไปแห่งนี้ยังบริหารงานโดยเฉินจือมินหากเขาหายตัวไปองค์กรจะต้องตรวจสอบอย่างสุดกำลังไม่ช้าก็เร็วคงหนีไม่พ้นที่จะโยงใยไปถึงนาย หลังจากพูดอย่างนั้นอันฉีซานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยอารมณ์ โอ้ แต่เมื่อคิดดูแล้วการตัดสินใจออกจากสหรัฐอเมริกาของฉันก็ดีมากจริงๆถ้าฉันยังอยู่ในสหรัฐอเมริกาฉันคงทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ครอบครัวเราก็ห่างหายจากอเมริกามานานแสนนาน แม้จะสอบสวนเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ยังไงเสียก็ช่างแม่งเถอะฉันก็ไม่ต้องการบริษัทการบินทั่วไปแห่งนี้อยู่แล้ว ฮาวเวิร์ดรู้สึกอิจฉาและหดหู่หลังจากได้ยินคำพูดนี้ของอันฉีซาน นอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าอันฉีซานออกจากสหรัฐอเมริกานานแล้วและไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมา แม้ว่าบริษัทการบินทั่วไปของครอบครัวเขาจะถูกเผาและมีคนตาย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนใดๆเขาไม่ใช่คนที่เผาพวกมันซะหน่อยยังไงก็ตามธุรกิจในสหรัฐอเมริกา ตัวเขาเองก็มีความคิดที่จะยอมแพ้ต่อทรัพย์สินเหล่านี้ที่เขาไม่อาจเอาไปได้ แต่ทว่าฉันทำไม่ได้ อันฉีซานสามารถซ่อนตัวอยู่ในประเทศจีนได้ แต่ฉันจะไปซ่อนที่ไหน นอกจากนี้ตระกูลรอธไชลด์ที่มีชื่อเสียงไม่สามารถละทิ้งรังเก่าของพวกเขาได้เพียงเพราะพวกเขากำลังมองหาปีเตอร์โจและหอคอยสมบัติสี่ทิศ บทที่ 6090 หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เขายังคงรู้สึกว่าคำแนะนำที่ได้รับจากอันฉีซานนั้นคุ้มค่าที่จะลอง ในเวลานี้อันฉีซานปลอบใจเขาและพูดว่า น้องชายนายไม่จำเป็นต้องกังวลเกินไปตราบใดที่นายสามารถกำจัดศพได้อย่างหมดจด โดยพื้นฐานแล้วนายก็สามารถนั่งพักผ่อนได้ หากถึงเวลานั้นจริงๆในสายตาขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงแล้ว จะเล็งตรงเป้ามาที่ฉัน สำหรับฉันกับอีกฝ่ายความสัมพันธ์นั้นยิ่งใหญ่กว่าความสัมพันธ์ของนาย ฮาวเวิร์ดถามโดยไม่รู้ตัว ทำไมพี่ชายถึงพูดอย่างนั้นล่ะ อันฉีซานกล่าวว่า ถ้านายลองคิดดูดีๆ ฉันเป็นศัตรูกับองค์กรนั่นและนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ต่อมาเฉินจือมินเป็นลูกเขยของฉันนี่เป็นประเด็นที่สอง บริษัทการบินทั่วไปเป็นทรัพย์สินของตระกูลอันของฉัน นี่คือประเด็นที่3ถ้าองค์กรกอบกู้หมิงรู้ว่าเฉินจือมินเสียชีวิตในกองเพลิง นายคิดว่าพวกเขาจะสงสัยนายมากขึ้นหรือสงสัยฉันมากกว่า คำพูดของอันฉีซานทำให้ฮาวเวิร์ดที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาคิดกับตัวเอง ฉีซานพูดถูก ไม่ว่าใครจะมองอย่างไรเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเขามากกว่า ตราบใดที่ฉันสามารถจัดการกับเบาะแสในกองไฟนี้ และปกปิดผู้คนทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ใครจะสามารถรู้ได้ว่าฉันทำสิ่งนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็พูดอย่างเกรงใจมาก พี่อันเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณแต่ฉันต้องขอให้คุณรับความเสี่ยงแทนฉัน ฉันจะรู้สึกดีกับเรื่องนี้ได้อย่างไร เหตุผลที่เขาต้องสุภาพก็เพราะฮาวเวิร์ดรู้ว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะถูกปกปิดไว้จากองค์กรกอบกู้หมิง แต่อันฉีซานก็ยังคงรู้เรื่องราวทั้งหมด หากอีกฝ่ายเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันหนึ่งล่ะ องค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงจะไม่ชำระบัญชีกับเขาหรอกเหรอ ดังนั้นเขาจึงต้องทดสอบน้ำเสียงของอันฉีซาน เพื่อดูว่าเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือตัวเองจริงๆไหม อันฉีซานไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างไม่แยแส องค์กรบ้าๆนั่นและฉันได้ต่อสู้กันจนตายมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นฉันจึงแบกรับความเสี่ยงนี้เพื่อนาย พูดตรงๆมันเป็นเพียงเหาตัวหนึ่งเท่านั้น แทนที่มันจะกัดนายมันก็มากัดฉันเพิ่มอย่าไปซีเรียส อีกอย่างองค์กรนี้กำลังหาทางฆ่าฉันทั้งครอบครัว แม้ว่าพวกมันจะคิดว่าฉันเป็นคนฆ่าเฉินจือมิน แล้วเขาจะทำยังไงกับฉันอีกล่ะ เขาไม่สามารถฆ่าทั้งครอบครัวของฉันได้2 ครั้งหรอกใช่ไหม ฮาวเวิร์ดผู้มีไหวพริบมาทั้งชีวิตมักจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์เป็นอันดับแรกเสมอ หากมีคนบอกว่าเขาสามารถสุ่มคนหนึ่งคนในโลกนี้ให้ตายได้ แล้วเขาจะได้รับเงิน 10,000 ดอลลาร์ แล้วเขาก็จะอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ก็แค่ขอลดจำนวนประชากรของโลกลงหนึ่งคน อย่างน้อยคนในโลกก็ยังเหลืออยู่ตั้ง 99.99% นอกจากนี้เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นหนี้ใครเลย แต่ตอนนี้เขารู้สึกขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลืออันใจดีของอันฉีซาน และพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมว่า พี่ชายอันขอบคุณมากๆครับ อันฉีซานหัวเราะเบาๆและพูดว่า น้องชายอย่าเพิ่งรีบขอบคุณฉันองค์กรนั้นมันไม่ใช่มังสวิรัติที่จะกลืนกินง่ายๆ พวกมันจะคงอยู่ในโลกต่อไปอีกหลายปี หากองค์กรนั้นพบว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนาย ถึงเวลานั้นนายคงทำได้เพียงสวดมนต์และสวดอภิธรรม ตามมาด้วยการเตรียมจิต หัวใจของฮาวเวิร์ดชักกระตุกทันที เขารู้ว่าอันฉีซานพูดถูกมีความเป็นไปได้ที่เรื่องทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผย แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกเขาต้องคว้าเวลาเพื่อทำลายศพและกำจัดร่องรอย อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถใช้เวลานี้เพื่อเสี่ยงโชคได้ในอนาคต ดังนั้นเขาจึงกล่าวด้วยความขอบคุณอย่างยิ่ง พี่ชายอันขอบคุณสำหรับคำเตือนและความช่วยเหลือ ฉันจะใช้เวลาทำตามที่คุณพูด หากสุดท้ายพวกเขายังหาฉันเจอฉันจะต้องยอมรับชะตากรรมของฉันแล้วล่ะ ทั้งสองวางสายโทรศัพท์อย่างสุภาพ และฮาวเวิร์ดก็เริ่มใช้การเชื่อมต่อของเขาเพื่อค้นหาวิธีทำลายศพและกำจัดร่องรอย อันฉีซานส่งข้อความถึงเย่เฉินโดยบอกเขาว่าฮาวเวิร์ดได้งับเหยื่อแล้ว เย่เฉินขอให้คุณตาของเขาทำให้ฮาวเวิร์ดกลัวเป็นหลัก เพื่อให้แผนการของเขาในการยิงปืนนัดเดียวได้นกสี่ตัวสามารถดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำไมถึงพูดว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสี่ตัวก็เพราะว่าหลังจากทำสำเร็จ มันจะทรมานฮาวเวิร์ดก่อนและทำให้เขานอนไม่หลับนี่คือนกตัวที่หนึ่ง จากนั้นมันจะทำให้ฮาวเวิร์ดคิดว่าโจเหลียงอวินตายแล้ว และยอมแพ้ที่จะติดตามหาที่อยู่ของเขานี่คือนกตัวที่สอง ส่วนนกตัวที่สามมันจะชักจูงให้ฮาวเวิร์ดช่วยทำลายศพและกำจัดร่องรอยทำให้ค้นหาเบาะแสได้ยากขึ้น สำหรับจุดประสงค์สุดท้ายนกตัวที่สี่ก็คือการลากตระกูลรอธไชลด์เข้าสู่ปัญหาด้วย ตอนที่แฮงค์พาพวกไปบริษัทการบินทั่วไป ตระกูลรอธไชลด์ก็ได้ขึ้นเรือโจรสลัดของเย่เฉินแล้ว เมื่อพวกเขามีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการทำลายศพและร่องรอย พวกเขาก็จะไม่มีข้อแก้ตัวได้เลยจริงๆ ในอนาคตสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวจะสามารถจับฮาวเวิร์ดให้แน่นๆได้ ด้วยวิธีนี้เย่เฉินจึงสามารถควบคุมฮาวเวิร์ดและสตีฟสองพ่อลูกได้ในเวลาเดียวกัน ต่อไปภายภาคหน้าไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการทรยศเขา เย่เฉินก็จะมีวิธีการมากมายที่จะจัดการกับสองพ่อลูกนั่น